เคยไหมที่ต้องประสบปัญหา ไม่รู้ว่าต้องซื้อของชิ้นไหนเข้าตู้เย็น ตู้เย็นกินไฟ ขนาดและดีไซน์ไม่ตรงต่อความต้องการ วันนี้เราขอนำเสนอเทคโนโลยีสุดล้ำของตู้เย็นอัจฉริยะ อย่าง Smart Hub ที่สามารถตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาให้กับคุณ ตัวช่วยที่จะทำให้คุณได้รับความสะดวกรวดเร็วในการใช้ตู้เย็นมากขึ้น ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน โดยไม่เสียคุณค่าทางโภชนาการ ด้วยระบบการกระจายความเย็นอย่างทั่วถึง พร้อมกับช่องแช่ที่มีอยู่จำนวนมาก และยังมีระบบการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพื่อทำให้คุณได้ทานวัตถุดิบที่สดใหม่ ใช้งานง่าย มีระบบช่วยประหยัดไฟ กินไฟน้อย มีอายุการใช้งานได้อย่างยาวนานถึง ยี่สิบ ปี และมีฟังก์ชัน Smart Screen ที่จะทำให้คุณสามารถเห็นของที่อยู่ข้างในผ่านจอแสดงผล และสามารถเชื่อมต่อไร้สายผ่านสมาร์ทโฟนของคุณ มี Smart Voice ที่สามารถสั่งการด้วยเสียงในการช่วยเปิดปิดตู้เย็น และยังสามารถแจ้งเตือนอาหารที่ใกล้หมดอายุได้อีกด้วย จากงานวิจัยได้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการเติบโตของตู้เย็นอัจฉริยะไว้ว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และการใช้อุปกรณ์อัจฉริยะเช่น การเชื่อมต่อไร้สายผ่านสมาร์ทโฟน และอุปกรณ์อัจฉริยะอื่น ๆ เทคโนโลยี Wi-Fi ส่วนใหญ่จะใช้ในบ้าน และสถานประกอบการเชิงพาณิชย์ การพัฒนาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การรวมตัวของตู้เย็นอัจฉริยะเข้ากับอุปกรณ์สื่อสารแบบพกพาต่างๆ คาดว่าจะทำให้ตลาดตู้เย็นอัจฉริยะเติบโตขึ้นทั่วโลก
All comes back to you.